จะทำยังไงกับมันดีวะเนี่ย โอ้โห ดี เอ็กซ์ มีอยู่สามอัน ยัดเป็ด เอาวะ กิน กิน วิ่ง โอ้ย อย่าหันมาเห็นกูนะ โอ้ย โอ้ย แม่งไม่เห็นว่ะ รอด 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 ไอ้เหี้ย ผีเยอะขนาดนี้ เอาไงกับพวกมันดีวะเนี่ย ผมบอกเลยฮะ วินาทีนี้ อุ้ย ชิบหายแล้ว ห้องน้ำตำรวจคนหนึ่งครับ วิ่งหนีก่อน โอ้ย ไอ้เหี้ยผีเต็มเลย ไอ้เหี้ยดีเอ็กซ์กูก็ไม่มีแล้ว โอ้ย กูต้องยิงผีแล้วล่ะ แม่งเอ้ย ไม่ยิงก็ไม่ได้ โอ้ย ดีเอ็กซ์เหลือสอง เปลืองไหมเนี่ย โอ้ย อยากจะมาตบพี่อีก ไอ้บ้าเอ้ย ดีเอ็กซ์ก็เหลืออยู่แค่เนี้ย จะฆ่าจะแกล้งกันทรมานกันไปถึงไหนเนี่ย เอาเว้ย มาแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยยาหมด ยา ขอยาให้พ่อหน่อยลูก
เกนเกนสวัสดีครับเกน
สวัสดีครับ
กูไม่หวัดดีใครแล้วเว้ย กูไม่หวัดดีใครแล้ว
พี่เกนสวัสดีครับพี่เกน
ไม่ดีไว้เก็บของอยู่อ่ะ โอ้โหแม่เก็บสไลด์ไปแล้วอ่ะว้ายว้ายแม่ง โอ้สไลด์ฉัน
พี่กินพี่กินสวัสดีครับ
ว้ายแม่งเก็บไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ยขอโทษ ขอโทษครับ โอ้ของกูเยอะจังวะเนี่ย
พี่กินเล่นด้วยครับ เดี๋ยว กินกิน
ไม่ต้องเรียกกันได้ไหม โอ้โห ปะโลแตกโอ้ย โอ้ยยัดแค่เอ้ย
พี่กินครับโอ้โหไม่ไหวแล้วผมอะ เจอพี่ที่ไร นี่ผมตกหลุมรักเลยฮะจริงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กินโอ้ย ยอด พี่สุดยอดมาก พี่สุดยอดมาก พี่ ทำได้ไหม ชอบพี่ไหม กินตรงนี้นี่โอ้ย
อย่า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 
กินมีคนมีคนอยู่ตรงนี้อยู่ตรง รั้วรั้วป้าเกิด
โอเค
รั้วไม่ใช่รั้วเนี้ย ไปหาพี่แล้วระวังระวัง
พี่กินขอโทษพี่กิน
กินกิน ผมรักพี่มากบอกตรง พี่พี่กินนี่นี่พี่กินมันจะไปอยู่ที่บ้านแดงแล้วมันจะไปบ้านแดงแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ไม่ดิดเดี๋ยวก็ตายอ้วน
ดิดอะไรแล้วโอ้โหจังหวะนี้ลุยแล้ว
เดี๋ยวก็ตายคอยดู
ไม่มีความเกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นบอกเลย
ดิดได้แล้ว
ไอ้เหี้ยมีคนขับมาอีกแล้ว
จริงครับสวัสดีครับ
โอ้ย
อยู่หน้าบ้าน
โอ้ยกูจะบ้าตายกับมึง ไอ้เหี้ย โอ้ เย้ย เฮ้ยมึงอย่ามายุ่งกับกูแมวไปก่อน อารมณ์ไม่ดี
ครับพี่ผมนะครับผมขอของหน่อยผมอยากได้ของ
แมวอะไรล่ะแมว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 อะไรล่ะเล่นเกมอยู่เว้ย แม่งมาแมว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 ข้างกูเนี่ยอย่าเพิ่งเรียกกู โอ้ยไอ้เหี้ยอิ่มแล้วเนี่ยกูกูรับไม่ได้แล้วกูรับแรงกดดันนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยว
เฮ้ยจินทำอะไร เฮ้ยจินทำอะไร จินทำอะไร รับตีผมหน่อย เฮ้ยจินทำเป็นเพื่อนกูได้ไง ไอ้จินรับผมหน่อย
เบื่อของ
เฮ้ยจินทำอะไร
โอ้ยกูจะบ้ากับมึงโอ้ย แม่งติดไฟอีกแล้ว เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
ดิดเดอะพอกู ดิดเถอะ ยิง
อะไรล่ะโอ้ เอ้ย ไม่มาอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยขอโทษโอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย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 ขอโทษมึงเอากูใช่ไหมโอ้ยกูจะเป็นบ้าพวกมึง
มาดิมาดิ
โอ้ย
มาดิ
โอ้ย
พี่กินคนมาเต็มแล้วครับพี่
กูยังรอดเว้ยกูยังรอด บอกเลยมึงขอบมามึงมาให้หมดเลยมึงมาทั้งโคตรมึงเลย
กินรับตีผมหน่อย
โอ้ยกูมือสั่นไอ้เหี้ยเอ้ยกูไปแล้วไปอยู่แล้วอยู่ทำไม โอ้ เย็ดเป็ดเอ้ย เอ้ยไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว แม่งวุ่นวายกับกูชิบหายเลย โอ้โหจะบ้ากับพวกมึง แม่งเอ้ย โอ้